ค่ะ ขอความกรุณาอย่าลืมที่จะลงทะเบียนที่บริเวณด้านหน้างานนะคะ ซึ่งในการ์ดของแต่ละท่านค่ะ จะมีหมายเลขนะคะ หลังจากลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็จะมีเลขโต๊ะนะคะ เลขประจำที่นั่งค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอความกรุณาทุกท่านค่ะได้นั่งตามโต๊ะนะคะ ตามเลขที่ทุกท่านได้ค่ะ ซึ่งถ้าท่านไหนนะคะ หาโต๊ะไม่เจอค่ะ สามารถนะคะที่จะแจ้งค่ะ สอบถามกับทางทีมงานของรามา Copy One ของเราได้เลยทุกคนเลยนะคะ วันนี้พวกเราเต็มใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะให้บริการทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านค่ะได้รับความสุขความสนุกกลับไปกันในวันนี้อย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงแล้วอย่าลืมค่ะที่จะลงทะเบียนนั่งตามโต๊ะหมายเลขที่นั่งของแต่ละท่าน รวมไปถึงค่ะ เก็บบัตรของแต่ละท่านไว้ให้ดีนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันค่ะในช่วงของการจับรางวัลนั่นเองนะคะ อยากให้ทุกท่านอยู่กันจนถึงในช่วงท้ายงานเลยค่ะ วันนี้นะคะรางวัลในค่ำคืนนี้ค่ะ มีอยากหลากหลายรางวัลมากๆเลยนะคะ ซึ่งรางวัลใหญ่ของค่ำคืนนี้ค่ะ นั่นก็คือรางวัล New Honda Scoopy Always Iconic นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งคุณอวยชัยทิพธนาการค่ะ ท่านผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท Copy One สองห้าสี่เจ็ด จำกัด จะได้ให้เกียรติขึ้นจับรางวัลด้วยตัวท่านเองในช่วงท้ายของงานนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รางวัลเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าจะต้องยังอยู่ในงานเท่านั้นนะคะ ใครไม่อยู่ต้องขออนุญาตจริงๆค่ะ ที่จะต้องสละสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะอยู่ร่วมกันกันไปจนถึงท้ายงานเพื่อลุ้นรับของรางวัลนะคะ ในช่วงนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ สามารถสอบถามหมายเลขโต๊ะที่นั่งของท่านกับทางทีมงานรามา Copy One ของเราได้เลยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ สิบแปดนาฬิกาตรงเราจะกลับมาพบกับการแสดงจากโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมอีกสักครู่เดียวค่ะ